ปฏิกิริยาของเพื่อไทยนะฮะหลังจากทราบมติของก้าวไกลว่าเขาไม่โหวตให้ในการเลือกนายกเนี่ยนะครับคุณหมอชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่า เรื่องนี้จะไม่เป็นประเด็นก่อให้เกิดความขัดแย้งหรือว่าความแตกแยกระหว่างกัน
ค่ะ
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นเรื่องของมิติทางการเมืองนะครับที่เกิดขึ้นได้โดยทั่วไป ส่วนคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับ ย้ำจุดยืนนะครับว่าถ้าใครโหวตให้ในการเลือกนายกก็ถือว่าขอบคุณแต่ถ้าใครไม่โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยก็ถือว่าเป็นเอกสิทธิ์
ถามว่าเราจะมีท่าทีต่อพรรคก้าวไกลยังไงต่อกรณีที่เขามีมติไม่ ยกมือสนับสนุน กับเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพครับเราไม่มีท่าทีใดๆจริงๆครับเพราะว่าเราถือเป็นมิติทางการเมืองที่ต่างฝ่ายต่างมีความคิดความเห็น เป็นของ พรรคของตนเองนะครับเราก็เคารพการตัดสินใจ ของแต่ละพรรคนะครับเราไม่ก้าวล่วงก้าวก่าย ในด้านมิติทางการเมืองเนี่ยพรรคเพื่อไทยเราสามารถที่จะทำงานการเมือง ได้กับทุกพรรคทุกมิตินะครับ ถ้าจะถามในมุมของ จะมีความขัดแย้งมีความแตกแยกกันหรือไม่ขอตอบด้วยความจริงใจว่าไม่มีครับ
เราได้พูดชัดเจนว่าในการเลือกตั้งนายกจากพรรคเพื่อไทย ถ้าโหวตให้เราก็ดีใจและขอบคุณ ถ้าไม่โหวตก็ถือเป็นเอกสิทธิ์นะครับก็ตัดสินใจได้โดยอิสระ เรื่องที่สองได้เท่าไหร่ ผมว่าเราเกินสามร้อยเจ็ดสิบห้าแน่นะครับอันนี้มั่นใจถึงได้พูดไปว่าเราคิดว่า ถ้าโหวตวันที่สิบแปดหรือยี่สิบเอ็ด เท่าที่ทราบยี่สิบเอ็ดหรือสิบแปดเนี่ย ก็น่าจะมีการ ดำเนินการโดยรวดเร็วที่จะมีการให้ยื่นพระบรมราชโองการให้โปรดเกล้าแล้วก็ ถ้าโปรดเกล้าเมื่อไหร่ออกมาแล้วเนี่ย เราพร้อมตั้งรัฐบาลทันที
คุณภูมิธรรมก็ย้ำว่าเชื่อว่าถึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าแน่ๆในการโหวตนายก
อืม ค่ะ แล้วก็ตอบเพิ่มเติมด้วยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วอยากจะให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีให้เร็วที่สุด เร็วที่สุดได้เมื่อไหร่ก็จะยิ่งดีนะคะ ทีนี้ค่ะ